สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่อนพี่นะในชุดรอบเย็นของเรานะครับ เป็นชุดแอบมาพาเพลินนะครับนะเพลินจริงๆครับพี่อยู่กับเราไม่เหงาแน่นอนนะครับ มากันทั้งวันนะครับในชุดรอบแอบมาของเรานะครับในชุดรอบค่ำๆนะครับนะตามสไตล์เราเลยพี่ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับทางช็อตเด็ดนะครับได้เอาอะไรมาให้พี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มรายการแรกให้เลยแล้วกันพี่นะครับเอาแบบเบาๆสไตล์เราเลยพี่ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ วันดูที่พี่ได้อะไรบ้างนะครับมารายการแรก ไม่ต้องอะไรมากมายแล้วพี่นับใส่กันเลยนะครับ ดูดิดูหน้าพระที่จะพี่จ๋าอ่าดูหน้าพระที่จะพี่จ๋านะครับ ได้มาใส่เลยนะครับ รายการแรก องค์แรกนะครับ จัดเป็นนี่เลยพี่นะครับ เป็นพระบูชาขนาดห้อยคอนะครับ เป็นพระหล่อโบราณโอ้พี่นะน่าจะเข้าใจเนื้อหาร่องรอยการหล่อโบราณนะนะครับหลายๆท่านเป็นกันอยู่แล้วนะครับสำหรับพระหล่อโบราณนะนะครับหลายๆท่านเป็นกันอยู่แล้วนะครับ เนื้อหามันดูง่ายและมีความชัดเจนคราบน้ำทองร่องรอยการหล่อ องค์ประกอบเขาครบนะครับพี่พี่จ๋าดูในองค์ประกอบเขาครบนะครับ พระหล่อโบราณไม่ได้แกล้งเก่าเก่าจริงครับพี่นะครับ เก่าจากในเนื้อนะพี่นะเก่าจากภายในสู่ภายนอกเก่าเก่านะครับ เอาสักสามร้อยแล้วกันพี่นะพระบูชาขนาดห้อยคอสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพี่นะนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปเป็นเหรียญหล่อดิพี่นะครับ ได้เหรียญหล่อของหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะครับพี่จ๋านี่เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนเนี่ยพี่นะเป็นพระหล่อโบราณซึ่งมีความเก่าเนื้อหาโลหะแห้งนะแม้พระหล่อโบราณพี่ยังไงก็หนีไม่ออกนะดูเลยธรรมชาติร่องรอยการหล่อ เห็นไหมธรรมชาติและร่องรอยการหล่อหนียังไงก็หนีไม่ออก เห็นไหมพระมันเป็นรอยเหนอะพี่นะครับรอยเหนอะร่องรอยการหล่อโบราณนะครับเนี่ยรอยประกบ เห็นไหมนี่รอยประกบพระก็มีร่องรอยมีความชัดเจนนะครับ เนี่ยรอยประกบเส้นตะเข็บต่างๆสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนเนี่ยพี่แบ่งปันเลยนะครับเอาไปสามร้อยนะครับ สามร้อยบาทพี่นะนะครับสำหรับองค์ต่อไป โอ้โหนี่พระแบบเดิมๆทั้งนั้นเลยนี่องค์นี้พี่นะปิดตาวัดห้วยจระเข้นะครับอยู่ในโซนเนื้อเหลือง นะครับพี่พี่จ๋าดูเนื้อเนี่ย โอ้โหดูการหล่อโบราณไหมสามองค์นี้ติดๆเลยนะพระหล่อโบราณเนี่ย เน้นเนื้อหาดูง่ายพี่พระหล่อโบราณจริงๆพระเขาเก่าจริงนี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมพระเขาหล่อโบราณจริงๆครับพี่พระเขาเก่าจริง สามร้อยครับพี่นะครับเป็นพิมพ์วัดห้วยจระเข้นะ เป็นเนื้อเหลืองหล่อโบราณเอาไปสามร้อยบาท นะครับ สามร้อยบาทพี่นะนะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นสมเด็จครับพี่นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับพี่ดูโซนเนื้อนะ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับโซนเนื้อแบบอันนี้เขาเรียกว่าโซนเนื้อมวลสารเกศทะลุซุ้ม นะครับพี่จ๋าเป็นเนื้อมวลสารพี่นะเกศทะลุซุ้ม โอ้เนี่ยวัดระฆังเลยดูเนื้อเนี่ย ค้างไว้ดูเลยพี่ เห็นไหมค้างไว้ดูเลยพี่พระเพิ่งได้มานะครับพระเพิ่งได้มาพี่ดูด้านหลังเลยหลังมันจะมีรอยปริๆตามขอบขอบเห็นไหม เนี่ยมันเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะหลังจะมีรอยปริๆเห็นไหมตรงขอบ เห็นไหมพระค่อนข้างที่เข้าใจง่ายครับพี่นะครับไม่ค่อยลึกลับ สามร้อยสิบบาทนะครับสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะนะครับเอาสามหนึ่งศูนย์นะครับเดี๋ยวใส่ซองแล้วเขียนราคาไว้ให้ สามหนึ่งศูนย์นะครับสำหรับสมเด็จวัดระฆังครับพี่ สามหนึ่งศูนย์นะครับ สามหนึ่งศูนย์พี่นะองค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปเนี่ยอันนี้เขาอยู่ในกระเช้าอ่ะนะครับมันหลุดพี่เห็นไหมเนี่ยดูกาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะดูนะ เจ้าของเขาน่าจะแปะกาวไว้อ่ะนะครับเขาห้อยกันหน้ารถนะพี่นะอันนี้เป็นพระห้อยหน้ารถนะ เนี่ยผมแกะดูเนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแถมไปให้เดี๋ยวผมแพ็คแยกไปให้พี่ พระเขาห้อยห้อยไว้ในรถอะพี่ เนี่ยกาวมันหลุดนะครับเป็น อ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่ เนี่ยกาวยังอยู่นะเนี่ยรอยกาวเนี่ยเนี่ย เนี่ยรอยกาวรอยฐานเนี่ยยังอยู่เลยพี่นะครับเดิมจริงอันนี้พระบ้านๆเลยพี่เนี่ย เอาสามร้อย รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับเก่าจริงไม่อิงนิยายนะครับพี่จ๋าเก่าจริงไม่อิงนิยายครับพี่ เอาไปสามร้อยนะครับนี่แบ่งให้นะครับเดี๋ยวผมใส่ไปให้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมแถมไปให้เนี่ยกรอบไปนั่นน่ะเดี๋ยวใส่ไว้แบบนี้เอาสามร้อยบาทนะครับ ได้แบบไหนผมจัดแบบนั้นไม่มีการมาแกะก่อนนะครับเล่นไปพร้อมๆกันนะครับอ่าไม่มีการมาแกะก่อนเล่นไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับเหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับพี่นะครับเหรียญหล่อแบบนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อธรรมจักรนะ นะครับเป็นเนื้อหล่อโบราณพี่นะครับเหรียญหล่อโบราณเลยเหรียญเก่าๆหล่อโบราณแบบธรรมชาตินะพี่ หลวงพ่อธรรมจักรเอาสามร้อย เหรียญเก่าๆมันต้องเจอเหรียญแบบนี้ดิพี่ใช่ไหมเก่าแบบเร้าใจอ่ะนะไม่ได้แกล้งเก่านี่เขาเก่าจริง สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อธรรมจักรนะนะมาหลวงพ่อธรรมจักรสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็พระสายใต้กับพี่นะหลวงพ่อวัดวัดชมพูพนัส นะครับพี่พี่จ๋าเนี่ยหลวงพ่อวัดวัดชมพูพนัสนะครับโอ้โหพี่นะครับอันนี้เน้นเนื้อหาพี่ดูความแห้งเนี่ย นะครับพี่ดูความแห้งพี่ดูความเก่าดูเนื้อทองเหลืองนะพี่นะนะครับที่มีความเก่าแบบแบบธรรมชาติอ่ะ นะครับอ่าที่มีความเก่าแบบธรรมชาติอ่ะ นี่นะครับนะพี่ดูดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงดูคราบเบ้าร่องรอยการหล่อ เนี่ยเป็นคราบธรรมชาตินะพี่นะเอาไปสามร้อย คราบเบ้ารอยหล่อนะครับร่องรอยธรรมชาติพี่นะเอาไปสามร้อยบาทนะครับใครที่กำลังมองหาหลวงปู่จีนเนื้อผงคุกนะก็พี่พิมพ์คำเกวียนนะ นะครับองค์นี้มาตอบโจทย์พี่ๆโดยตรงนะอ่าองค์นี้มาตอบโจทย์พี่ๆโดยตรงก็พี่เนื้อผงคุกรัก นะครับเนื้อผงคุกรักนะ นี่ดูเนื้อเนี่ย สามร้อยบาทนะครับปู่จีนค้ำเกวียน นะครับพี่พี่จ๋าปู่จีนค้ำเกวียนพี่นะ จัดไปในราคาที่แบบย่อมเยาเลยพี่เอาไปสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทองค์ต่อไปครับพี่นะครับหลวงปู่ทวดกับพี่เนื้อเหลืองหล่อวัดอืมนะครับเจอเนื้อแบบนี้เข้าไปนะครับยังไงก็ต้องจัด ใช่ไหมเจอเนื้อแบบนี้เข้าไปครับพี่นะครับยังไงก็ต้องจัดครับพี่นะครับเนื้อเหลืองหล่อวัดพระได้เดิมพระได้ธรรมชาติแบบเนี้ยนะครับไม่จัดก็ไม่ได้นะครับดาวพี่พี่จ๋าโอ้โหแล้วแบบไหนจะเจออะไรอย่างเงี้ยพี่นะครับและราคาแบบย่อมเยาด้วยนะ เอาไปสามร้อยนะครับพี่จ๋าเนื้อเหลืองหล่อวัดเอาไปสามร้อยบาทนะครับผมบอกแล้วรอบโปรโมชั่นทางเราจัดให้ นะครับพี่จ๋ารอบโปรโมชั่นนะพี่นะทางเราจัดให้นะครับไปกันต่อครับพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นหล่อโบราณครับพี่นะครับแบบวันนี้หล่อโบราณเยอะมากเลย นี่ครับพี่นะครับกุมารดูดลก เห็นไหม กุมารดูดลกครับพี่ พ่อแช่มวัดตากล้อง นะครับพี่พี่จ๋าพ่อแช่มวัดตากล้องนะเอาสามร้อย กุมารดูดลกสามร้อยบาท นะครับกุมารดูดลกพ่อแช่มวัดตากล้องนะ จัดไปเลยพี่นะราคาเบาหวิวนะครับราคาเบาหวิวก็พี่จัดเลยพี่สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นชุดวัดม่วง ศูนย์ห้าวัดม่วง นะครับพี่พี่จ๋าเนี่ยศูนย์ห้าวัดม่วงนะครับเป็นเนื้อที่แบบว่าเนื้อว่านดูง่ายก็พี่ปีศูนย์ห้านะออกวัดม่วง นะครับหน้าหน้าท่านจะแง่นๆหน่อยนะครับออกวัดม่วงครับพี่ เก่าไม่เก่าพี่พี่น่าจะพอมองออกนะครับพี่พี่จ๋าเก่าไม่เก่าพี่น่าจะพอมองออกมีอยู่สามองค์พี่องค์ละสามร้อย นะครับพระแบบน่าใช้อ่ะน่ารัตนาพุทธคุณนะพี่สำหรับหลวงปู่ทวดนะพี่นาวัดม่วงศูนย์ห้านะมีอยู่สามองค์ครับพี่องค์ละสามร้อย องค์ละสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวใส่ซองไว้เหมือนเดิม วัดม่วงนะครับพี่จ๋าวัดม่วงครับพี่ศูนย์ห้านะองค์ละสามร้อยบาทนะครับองค์ละสามร้อยบาทครับพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไปองค์นี้จะเป็นสมเด็จครับพี่นะครับซึ่งอยู่ในกรอบเลยนะพี่ดูความเก่าก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ลองดูความเก่าก่อนนี่ดูเนื้อเนี่ยอันนี้แก่ปูนเปลือกหอยออกโซนแกร่งนะครับอ่าแก่ปูนเปลือกหอยนะออกโซนแกร่งนะครับทั้งแกร่งทั้งแห้งเลยพี่ทั้งมวลสารจัดจ้านนะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเดี๋ยวครีมแกะให้พี่ๆได้รับชมเลย เอาแบบชัดๆนะครับอ่าเอาแบบชัดๆเดี๋ยวแกะให้ดูเนี่ย นะครับสำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะสำหรับองค์นี้ครับพี่นะครับพี่พี่จ๋าเนี่ยสำหรับองค์นี้นะนะครับเนี่ยพี่ๆลองดูเนี่ยนะครับเห็นไหมนี่ดูเนื้อเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเอาแบบชัดๆเลยดูดิยางยังยังเดิมๆอยู่เลยพี่นะครับยางเขาตายไปหมดแล้วนะ นะครับยางยังเดิมๆอยู่เลยอะมาเดี๋ยวผมจะแกะให้พี่ๆได้รับชมนะครับพระบางมากสำหรับองค์นี้นะนี่พี่ลองดูเนื้อพระเนี่ย เป็นไงเป็นก้อนก้อนก้อนเลยพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยนะ เห็นไหมพี่นะครับเนื้อแก่ปูนเปลือกหอยนะ นี่ดูโซนเนื้อได้ เห็นไหมพี่ลองดูโซนเนื้อได้นะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่แกะให้ดูเลยเนี่ยกรอบยังเดิมๆอยู่เลยพี่นะครับเอาสี่เก้าเก้านะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสำหรับองค์นี้นะเดี๋ยวผมใส่ซองไว้ให้ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อท่านใดแบบเอ่อจะขอรูปเนาะก็จะได้เดี๋ยวใส่ทีเดียวพี่กรอบอะนะครับนะโอ้โหยางเขาแน่นมากนะครับนะ งัดยากจริงๆนะครับโอ้โหงัดยากจริงๆพี่นะครับเพิ่งได้มางัดยากยากนะครับแล้วสำหรับองค์ต่อไปนะครับพี่พี่จ๋าสำหรับองค์ต่อไปนะครับนะจัดให้พี่พี่สมาชิกเลย นะครับอันนี้เป็นวัดเกตครับพี่นะครับดูโซนเนื้อนะพี่พี่จ๋าดูโซนเนื้อวัดเกตนะนี่โซนเนื้อแบบนี้เจอที่ไหนอะ นี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับคมสวยมวลสารเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยเนี่ย เห็นไหมดูขอบกระจกเป็นขอบเลยเนี่ย โอ้โหโซนเนื้อจัดจ้านมากพี่วัดเกตดูพิมพ์เลย สวยเลยอ่ะนะครับไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะใดๆทั้งสิ้นอ่ะพระได้สวยเลยอ่ะเออพระได้สวยได้ฟอร์มเดิมเลยพี่ เอาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับสำหรับวัดเกตนะ สี่เก้าเก้าก็พี่มวลสารเห็นเห็นเลยนะพระแบบนี้จะไปหลอกสายตาได้ไงเห็นเห็นมวลสารเลยอ่ะ เอาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสำหรับวัดเกตพี่สวยมากอ่ะสวยและคมด้วย เอาสี่เก้าเก้านะครับเผื่อท่านใดแบบเอ้ยสนใจวัดเกตนะพี่นะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับวัดเกตไม่ค่อยได้เจอนะพี่นะพิมพ์สวยๆแบบเนี้ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ แบ่งปันพี่สมาชิกของเรานะครับอ่านำมาแบ่งปันพี่สมาชิกของเรานะครับสำหรับองค์ต่อไป แนวพี่จ๋านี่ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระผงสุพรรณนะครับพี่ดูความเก่าเขาแล้วกันนะครับพี่พี่จ๋าเนี่ยดูความเก่าเขาแล้วกันนะพี่นะนะครับสำหรับพระผงสุพรรณครับพี่ โอ้คราบเดิมๆเห็นไหมคราบเดิมๆครับพี่นะครับสำหรับพระผงสุพรรณนะเดี๋ยวผมจะแกะให้พี่ๆได้รับชมนะครับพี่พี่จ๋าเนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะให้พี่ๆได้รับชมสำหรับพระผงสุพรรณของเรานะครับเนื้อเก่าจริงครับพี่ไม่อิงนิยายนะครับพี่พี่จ๋าเนี่ยเก่าจริงครับพี่นับส่องเข้าไปเนี่ยไหมมุมมองพี่นะเห็นถึงความเก่าเลยเอาสามร้อยโอ้โหราคานี้ไม่มีอีกแล้วสามร้อยบาทนะครับถือว่าเป็นราคาแบบได้แบ่งปันครับพี่นะครับถือว่าเป็นราคาแบบได้แบ่งปันที่พี่เอาไปสามร้อยนะครับสำหรับพระผงสุพรรณนะอยู่ในกรอบนะพี่นะครับตลับพุกเลยนะเนี่ยตลับเดิมพี่เอาไปสามร้อยนะครับผงสุพรรณจัดให้นะครับอ่าจัดให้แล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นะเป็นพระรีราโอ้โหพี่เนื้อนี่เหี่ยวย่นเป็นหนังช้างเลยพี่นะครับรีราหนังตะลุงครับพี่ เห็นไหมรีราหนังตะลุงครับพี่โอ้โหหลังจานเดิม เห็นไหมร่องรอยในการจานจานเดิมครับพี่ดูด้านหลังเนี่ย เห็นไหมจานเดิมแล้วเนื้อนี่เหี่ยวเลยอะนะครับเอาไปสามร้อยไปรีราหนังตะลุงครับพี่ปู่บุญไว้กลางบางแก้วนะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพี่นะนะปู่สุกปากคลองมะขามเท่าครับพี่นะครับนี่ดูปู่สุกเนี่ย นี่ดูโลหะดูความเก่าเนี่ยดูร่องรอยการเทเนี่ยปู่สุกเพิ่งได้มาเลยพี่สวยมากองค์เนี้ย นะปู่สุกเพิ่งได้มาดูรอยเทเห็นไหมมันเป็นธรรมชาติพี่อย่างก็เตารีดเลยนะครับเอออย่างก็เตารีดเอเลยพี่ เอาสี่เก้าเก้านะครับปู่สุกนะผมเพิ่งได้มาเลยพี่นะครับเอาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับปกติต้องหลักพันเลยพี่เนื้อแบบเนี้ยนะครับเนื้อเขาเข้าใจง่ายอ่ะ นะครับเออเนื้อเขาเข้าใจง่ายพี่เอาสี่เก้าเก้านะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับมีอยู่สองราคานะครับในช่วงรอบเย็นเป็นช่วงโปรโมชั่นของเรา นะครับแล้วก็องค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้ดิโอ้โหอันนี้พิมพ์ใหญ่ครับพี่นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะนะครับพี่ดูคาบเนี่ยโอ้โหคาบปึ๊กเลยนะครับคาบแบบนี้เขาเรียกว่าคาบปึ๊กเลยพี่ดูคาบเนี่ย นะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะ นะครับคาบแบบนี้พี่จะไปหาที่ไหนได้ไม่มีอีกแล้วนะครับคาบแบบนี้นะ นะครับไปหาที่ไหนได้พี่ดูคาบเนี่ย โอ้โหเป็นชั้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 นเลยไหมคาบกรุนะเออคาบกรุเป็นชั้นเลยพี่ ไม่มีอีกแล้วนะ โอ้โหดูเนื้อหาเนี่ยเนื้อหาคาบความเก่าเนี่ยนะครับเอาเอางี้แล้วกันพี่สั้นๆเลยนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าสามห้าศูนย์นะครับเดี๋ยวใส่ซองได้เขียนราคาไว้ให้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับได้แบ่งอะพี่ใช่ไหมโอ้ได้แบ่งได้แบบแบ่งปันกันนะครับ เหลือแค่ไม่กี่รายการแล้วพี่นะนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับมเหสวนครับพี่เขาเรียกสวนตรง นะครับสวนตรงครับพี่นะครับอันนี้ก็เก่าเนี่ยดูเนื้อเนี่ยดูเนื้อดูคราบความเก่าเนี่ยนะครับเขาเรียกสวนตรงนะ เห็นไหมเนี่ยสวนตรงนะพี่เห็นไหมอ่าดูเนื้อดูดูคราบความเก่านะสำหรับสวนตรงนะโอ้โหเก่าจริงครับพี่นะครับอ๋อเก่าจริงครับพี่สำหรับสวนตรงนะ ไม่ใช่ธรรมดาทั่วไป นะครับพี่จ๋านี่ไม่ใช่ธรรมดาทั่วไปนะสวนตรงนะ เอาสามร้อย นะครับสวนตรงเอาไปสามร้อยบาท นะครับสวนตรงสามร้อยแล้วก็พระองค์นี้ก็พี่ในการคล้ายๆวัดอันนี้พี่วัดอนงอ่ะ เป็นพระปิตา เห็นไหมเป็นพระปิตาเก่าอ่ะพี่ นะครับเออเป็นพระปิตาพิมพ์คล้ายๆวัดอนงอ่ะเก่าจริง เห็นพี่เห็นไหมเก่าจริง ปิตาคล้ายวัดอนงครับพี่เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอกคุดนะครับองค์นี้พี่เนี่ยพระโดยคาบกู่มันเข้าใจง่ายนะครับนี่คือ สมเด็จอกคุดนะดูเนี่ย เก่าไม่เก่านะพี่พี่น่าจะพอมองออกนี่อกคุดเนี่ยพี่ดูโซนเนื้อเนี่ย เห็นไหมพี่ดูโซนเนื้อเนี่ยอกคุดนะ นี่ครับนี่บางผมพิมพ์อกคุดเนี่ยแล้วดูคราบด้านหลังเนี่ยโอ้โหนี่ปึ๊กเลยไหม นี่ดูคราบด้านหลังเนี่ย นี่คือคราบร่องรอยการลงกุนะ นะนี่คือคราบร่องรอยการลงกุนะ โอ้โหพี่เอ้ยนะครับเอาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสี่เก้าเก้านะครับองค์สุดท้ายของเรานะครับนะในชุดนี้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่พี่ดาสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ